เดี๋ยวที่เอากล้องนู้นเลย
อ๋อไม่ใช่ทำอะไรคะ
อ๋อ
ทำอะไรคะเนี่ยคำหมักคำเม่นใหญ่เลย
นี่ยานอวกาศ
ไหน ยานอวกาศ อ๋อขอดูขอดูไอ้แบบที่เสร็จแล้วได้ไหมหมายถึงเออ
อ่านี่นี่นี่
นี่ที่ที่รักจะทำออกมา
ใช่ใช่
ตอนนี้ไปถึงไหนละ
ไอ้นี่
อ๋อใกล้เสร็จแล้วนี่เนาะ
โครงสร้าง เสร็จแล้ว
นี่อันที่สำคัญที่สุดเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วเมดบายเหม่ง
Made by เหม่งนะคะวันนี้วันที่ สิบ สักอย่างอะค่ะมีนาคมไม่รู้วันรู้คืนอยู่กับที่รักมีความสุข ไม่รู้วันรู้คืน
ขอบคุณมาก
เออ
เฮ้ยเห็นปะ
มุ่งมั่นมากเลยนะคะไม่เหมือนตอนเล่นดนตรีเลย
ฮะ
ฮะ
ดนตรีอะไร
อะไรเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนักดนตรีใช่ไหมเป็นนักประดิษฐ์ใช่ไหมหรือเป็นช่างภาพ
ไม่ใช่ เป็นช่างภาพนักดนตรี
อ๋อทุกที อืม
ไม่เห็นถ่ายอะไร
ไม่รู้ <laughs> งั้นจุ๊บใหม่ อืม
เอาแล้วเดี๋ยว